สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาวว่าว สวัสดีพี่น้องชาวเฟซบุ๊กและก็ยูทูบ พบพ้อกับทุ่งนาตาหวาน มื้อนี้ต่อช่วงเช้าๆ นะครับ ก็บ่ได้อัพคลิปลง เป็นเวลาโดนแล้ว เอาบรรยากาศทุ่งนา เขาเขียวๆ เขาก็เริ่มสิออกรวงแล้วล่ะ อีกบ่โดนเฮาก็สิได้ทดสอบว่าวกันแล้วเนาะครับเนาะ ว่าว่าวเฮา พี่น้องชาวว่าวสิได้เบิ่งว่าวกันว่าฤดูกาลนี้ ปีนี้สิมีว่าวอันใดแหน่ เดี๋ยวให้เบิ่งครับ ว่าเฮ็ดอันใดไปแหน่แล้วครับ เอาละครับ นี่ก็เป็นโครงว่าวสองห้องนะครับ ปีนี้มีสองห้อง ปีที่แล้วมีเฉพาะจุฬานะครับเนาะ ปีนี้จะมีสองห้อง เฮาก็จะมีสองห้องให้ ขึ้นไปแล้ว เฮ็ดโครงขึ้นไปแล้วสามดวง ดวงหนึ่งติดไปแล้ว เดี๋ยวฉันจะสิพาไปเบิ่งอยู่ แล้วทีนี้อีกฝั่งพี้ ฝั่งพี้เนาะครับเนาะ เป็นโครงว่าวอะไร นี่งานโครงว่าวจุฬาเฮ็ดไว้แล้ว เหลือติดผ้าร่ม เหลือติดผ้าเนาะครับเนาะ เหลือติดผ้า จะเป็นโครงจุฬา มันถ่ายย้อนแสงเนี่ยอาจสิบ่ชัดเจนเนาะครับ จุฬาขนาดเมตร 50 กับเมตร 60 ขึ้นโครงไว้เรียบร้อย เหลือแต่ติดเนาะครับ ละไป เดี๋ยวไปเบิ่งที่เฮาติดไว้แล้ว มีอันใดแหน่นะครับเนาะ เอาละครับ นี่ ที่เฮาเฮ็ดไว้แล้วก็สิมีจุฬา จุฬาขนาด 2 เมตรนะครับ เป็นลายธงชาติ แล้วก็อยู่ด้านหลังนี่ สีเหลือง สีเหลืองชมพู ขาว งานตามสั่งเป็นไม้ลานนะครับ เป็นไม้ลาน เดี๋ยวเอายกออกให้เบิ่งก่อน ได้บ่เนาะ โอ้ย มันมัดไว้แล้วนะครับเนาะ เป็นไม้ลาน แล้วมันก็สิมีสองห้อง สองห้อง ว่าสิเฮ็ดสองห้องต่อทาง เป็นสีแดง สีแดง สีแดงตัวนี้เป็นสีแดงที่งาม เป็นสีแดงออกสีแดงเลือดหมูนะครับ ข้างบนพวกนั้นก็เป็นว่าวปีที่แล้ว ก็สิมีเวียดนามแหน่ จุฬาแหน่ที่อยู่ข้างหลัง แล้วก็ขึ้นโครงไว้ ขึ้นโครงไว้สามสี่ดวง สามสี่ลำนะครับ สนูวางอยู่พุ้นล่ะครับ นี่ผลงานของปีนี้ใหม่ๆ ใหม่ๆ นี่สิขึ้นไว้สามตัวสามดวงเนี่ยนะครับ นี่ยังบ่ทันได้ขึ้น ยังบ่ทันติดไว้นะครับ มีจุฬาลายธงชาตินี่แหละครับ ไป พอจากตรงนี้แล้ว เฮาสิไปแกงเสียงสนู ไปแกงสนูฟังดีกว่า ฟังสนูนะครับ สนูก็เฮ็ดไว้หลายอยู่ แต่เป็นใบหวาย ปีนี้ก็สิมีใบหวายเข้ามานำเนาะ จักสามสี่ใบอยู่ดอก เดี๋ยวไปฟังครับ ขนาดเมตร 50 เซน ใบ 12 มิลเนาะครับเนาะ เอาละครับ ไหนแล้ว ทดสอบทดลองซาวด์เช็คเบิ่ง ใบหวาย ใบ 12 มิลนะครับ ความยาวก็ 80 เซนกับคันเมตร 50 ปีนี้สิมีใบหวายเข้ามาจักสองสามใบอยู่ ประมาณสามใบหรือสี่ใบประมาณนั้นนะครับ เดี๋ยวลองฟังเสียงเบิ่ง เอาแล้วครับ เฮ้ย รู้สึกว่า ใบอาจสิแข็งไปนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเฮาจั่งมาปรับแต่งอีกรอบหนึ่งนะครับเนาะ อ่ะ สำหรับคลิปนี้ ทุ่งนาตาหวาน เอาไว้ส่ำนี้ก่อน เดี๋ยวมีความคืบหน้าหรือว่าอัปเดตอันใด เดี๋ยวสิให้มาอัปเดตให้พี่น้องชาวว่าวเฮาได้เบิ่งได้ชมกันเนาะครับเนาะ กับลาไปกับทุ่งนาที่เขียวขจีของข้าวนะครับ เอา คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับ ทุ่งนาตาหวาน สวัสดีครับ